กูสักนิดเถอะ
อืม
โอ้700เหรอ ไอ้เหี้ย
ถือว่านานนะเว้ยสำหรับ Nurse อะเนิร์ดนานมากเลยนะเว้ยกูจุกอะ
กูจาก 1,500 เหลือ700ไอ้เหี้ยอยากซื้อว่ะไม่มีตังค์
อะไรอะ อะไร
โครงกับแผ่น RGB
อะไรวะ
<laughs> ต้องมีคำว่า RGB
กูพูดนะเจทุกวันเนี้ยกูพยายามซื้อไอ้ที่ไม่มี RGB ไว้เพราะว่าหลังคอมกูเสียบอะไรไม่ได้แล้วเว้ยตอนนี้ หลังคอมกูแม่ง
ปัญหา
USB เต็มจนแบบ
แต่กูจะเอา RGB
หันหน้าชนกัน ด่านแล้วมั้ย ด่านกลางเหรอเนื้อเดือตัวเดิม
ตัวเดิมปะเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs>
ถ้า skin เดิมไม่ใช่
ตัวเดิมปะเนี่ย ดู skin ดิ
อ้าวแล้วกูยืนอยู่ข้างเนื้อแต่เนื้อไม่เห็นกูคืออะไร
แฮกรูนแฮกรูนขั้นสาม
อ่ะตัวเดิม
ตัวเดิมเหรอ
ไม่ใช่ตัวเดิมมั้ง เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันชุดประดาน้ำเนี่ยเจ
ไม่คนละชุด
ชุดใช่ไหม
เขาไปเปลี่ยนชุดมาเปล่าเฮ้ย ไอสัตว์โทเทมไฟอยู่ข้างหลังนี่ไอ้เหี้ย
แค่ดิ
อย่างเงี้ยเลย
ไอ้ส้นตีน ไอ้เหี้ยเอาเดินผ่านไม่เห็นไงไอ้เหี้ย
ไม่เห็น กูเดินแล้วกู moonwalk มากูเลยไม่เห็นโทเทม
ไม่ใช่รูนน่าจะมียาโทเทม
ดูย้าย
หนึ่ง
ถ้าเราเจอเพื่อนนั้นเป็นไดเฮรอด
ได้เพื่อนอยู่ใช่ปะ
ได้เพื่อนอยู่
ไล่กู
อ๋อกูปัดตรงรถที่มึงออกไปเมื่อกี้เนี่ยมันนะ
รถไหน
moonwalk ใส่ด้วย
รถ
moonwalk ใส่มา moonwalk ใส่
หน้ารถเหลืองหน้ารถเหลืองรถน้ำมันรถเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
รถสีไง
ว้าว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 
มันมีพวกหลังไหมถามก่อน
มี
รถแตก
ตรงบ้านเล็กอ่ะ
ล่อมาทำไมพี่อ๊อฟ
เฮ้ยไม่ถึงกูกดไลฮาร์ดทำไมวะน้า
เป็นโรคกับเรา
โลกไอ้เหี้ย
อย่าลงบนฟ้า
เห็นกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ว้าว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 เสร็จนานนานเสร็จแต่ว่าเจ เสร็จเถอะไม่ปั่นเร็วมันพูดเลยอ่ะ
ก็ใจเย็นดิไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มปั่นไอ้สัตว์
ปั่นอะไรกูไม่ยืนรอไหมโอ้โหกูไม่ใช่หนอนขนาดนั้นไอ้หนุ่ม นี่กูยืนดูเลย moonwalk โชว์ด้วย
โอเต้ได้ แต่ทันเลยนะ
เสร็จ ทันรอบนี้ทัน <laughs> ไม่ไหวอ่ะ
ย่อใส่ย่อใส่ไว้ว้าว
ไอ้นี่ก็ล่อตีเหลือเกินได้สัตว์
บูลลี่เนาะ สงสาร สงสารว่าแมว
อะไร หลอกเดินเฉยๆก็หลงแล้วโอ้อะไร
เพื่อนมันปั่นตรงประตู
เออ
เฮ้อเฮ้อ
เนี่ยอันนี้เขาเรียกไล่ถูกคนเนี่ยเจ
ได้เครื่องนึงออฟ
ไม่ไฟไปไหนหมดไว้สัตว์
เอาเสร็จเอาเสร็จเนี่ยเขาเรียกไล่ถูกคนในสัตว์อันนี้เขาเรียกไล่ถูกคนเนี่ย
ฮะ
stream snipe กูเหรอ
ได้เหรอ
เดี๋ยวนึง ไอ้เหี้ยเพื่อนเอ้า เพื่อนไม่ให้กูฮิว
บาร์บีคิวนะ
แล้วเพื่อนจะเข้าช่วยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูครับ
เฮ้ยเพื่อนมันจะเข้าเหรอมึงบาดเจ็บนะ
เออให้มันเข้าเลยให้มันเข้าเลยไล่เจเอา
ไม่อยู่กูอยู่กู
ไล่เจเอาไล่เจเอา ไม่ได้หิวด้วย
แล้วแต่นะกูไปปั่นเครื่องแล้วนะ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเพลินเพลินให้เป็นไอเจ
เพลิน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 
แล้วแถวนี้ไม่มีเครื่องเหรอวะ
หัวหมู
หัวหมู
หัวหมูรูนย้ายโทเทม โนวันไหม
อะไรตีอะไรก่อน
ครับ
กูตายยากไปรอ5 นาทีแล้วเว้ย
แล้วเปิดเครื่องใหม่เครื่องนึงปั่นคนเดียวได้
ได้ได้ได้
กูอยู่ใกล้เจเดี๋ยวก็รอช่วยเจ
อะไรคือกูวิ่งกูเป็นเหมือนพี่ออฟเลย
เดินใส่เนื้อใช่ไหม
<laughs>
เจเข้าใจไหมว่ามันเราไม่จะเดินใส่ไว้มันบิงพลาดแล้วเราเดินไปใส่มันเลย
ใช่
เราเลยงงตัวเองเหมือนกันเนี่ย
เอามา
เออบิงไหมยัง
บาร์บีคิวไปหาสอง
มาเดี๋ยว
มาเลยมาเลยมาเลย
กูเพลินนะ เข้าบ้านเล็กว่ะ
เพลิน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 อยู่เลย
ไม่เห็นกูเฉย เห็นเพื่อนนะ รูนี่ไม่แตกเลยนะ
ช่างแม่งเหยเฮียไอสัตว์ปั่นหานี้กัน
ก็แค่รู้ไหมวะ
เออ
สนใจทำไมใช่ไหม
เออ
ได้อะไร
อยากไอ้ปวดเยี่ยวไปเยี่ยวตอนนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้
ใจเย็น
ถ้าห้องน้ำอยู่ใกล้อ่ะ
มาวะ
ถ้าคิดว่าไอ้คิดว่าอีกายไม่ขึ้นอ่ะ
มาวะ
มีการให้ขึ้น2 ตัวเจ
ไล่เพื่อนใช่ปะไล่เพื่อน
เลยเพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนได้นานอยู่เพื่อนได้นานอยู่
อ่า
แต่เพื่อนมาหาทางกู เพื่อนมึงเล่นอย่างนั้นไม่ได้เหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึง
ปั่นตรงไหน กูถามจริงเลย
เนาะ ทำไมกูพูดว่าได้นานทุกคนแล้วแม่งต้องลงมา
เออเพื่อนมันมาเล่นตรงประตูไงเฮียมันไม่มีแมส
อ๋อเล่นได้เป็น เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ เพลิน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 คนเนี้ย
กูเดี๋ยวเพลินเจเครื่องนั้นเครื่องนั้น
มาจ้า
กลับไปโดน
เนี่ยกูเพิ่งได้ปั่นเครื่องเดียวสัตว์ ก่อนกูปั่นด้วยก่อน
อืม
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดกูปั่นด้วย แรงจะล่วง
เฮ้ยไงไง
ไอ้เหี้ย
แค่นั้นได้เยอะนะ
เดี๋ยวพี่เล่นพี่ปั่นเลย
เราได้ดูจัง
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ เพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อน คิดเคไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์
แล้วรูนไปอยู่ไหนโอเค
ไปเพื่อนไปหาเจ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 
ไปอย่างผีเลยกู
เจอยู่ไหนวะ
ไม่กูหมายถึงก็อยู่หยุดเลยหยุด
มาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้า
พี่อยู่ตรงมันโดนแขนเดิม
โอเคกำลังไป
เฮ้ยรู้สึกดีที่มันมีรูนรอบนี้เยอะกูได้ช่วยกูได้ปั่นนานๆเลย
รอช่วยเพื่อน
ไม่ต้องแค้นนะรูนอ่ะเราจะได้รู้ว่า มีรูนแล้วไงวะ
อืม
เจเราช่วยเพื่อนใช่ไหม
กูวิ่งสวนกับเนิร์ดอะเงี้ย
เห็นกูเยอะเหรอ
มันก็ไม่ทำไม่เห็นทำไม
โอ้โห มึงฟันโอ้โหกูอยู่ห่างอะนะ
มึงต้องเอาทุกคนเข้าเฟส2ก่อนใช่ไหมถึงจะปั่นได้เสร็จอะ
ออฟเล่นกูดีออฟ
หืม มันไล่มึงแล้วมึงไปยืนใกล้มึงไปยืนทำไมตรงนั้นน่ะ ก็รู้ว่าเขามาเลยไปยืนตรงนั้นอีก
ก็ทีอะครับ
เดี๋ยวก็ล้มมึงดูเดี๋ยว เจเราช่วยเลย อ๋อโอเคมาฟัง
มันจริงจังแล้วมันจริงจังแล้ว
โอเคมันจริงจังใช่ไหม
จริงจังไม่จริงโจ้ใส่โกโก้ไทโนติน
ดีครับดีครับสวัสดีครับ เกม
โอ้
ตึงนะแต่มีเวลานั่งดูอ่ะนั่งอ่านคอมเมนต์อ่ะ เกมตึงจัดๆเลย
ตรงไหนวะ
ตึงตรงไหนไม่เราสองคนตึงตรงไหน
กูนึกว่ามันมีครบสามรอบสองรอบแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เหลือมึงนักการเนิร์ดแพทเก่าอ่ะ6บิงอ่ะเอาละ
เฮ้ยใจเย็นไม่เอา
เอาเสร็จเจสองบิงอ่ะ
กูเคยเล่นอยู่ยี่6บิงอ่ะ
มีสองคน
ก็มาเหอะบาร์บีคิวอ่ะ
มาเถอะ ปล่อยเขามาปล่อยเขามา
คิดว่าถึงเหรอ ถามเขาเดียวว่าถึงเหรอ ได้พี่ครับ
หากูไม่เจอนะ
กูช่วยเองคนเนี้ย
เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนเข้ามาช่วยแล้ว
กลับไปเปิดตัวแล้ว
เปิดประตูรอเลยเปิดประตูรอเลย
ของเรา ของข้า กูเปิด
ได้ใครได้ใคร
อะไรทางขวาเลย
ไว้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 
เพื่อนเพื่อนฮิว
ไล่ใคร ไล่ใคร ไล่อะไรไม่มองหลังด้วยอ่ะ
พี่เอาประตูข้างๆพี่เอาเสร็จแล้ว
โอเคโอเค
แต่เราจะไม่ออก
เจผิดข้าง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 พี่เอาผิดข้าง พี่เปิดประตูปั๊บ
ไปไหนอ่ะเอาไปไหนอะ
ไปประตูเสร็จ
ไล่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
เห็นไหม มันง่ายนะดีครับดีครับสวัสดีครับ
กูเปิดแล้วนะฝั่งเนี่ย
เออเปิดเลย
สวัสดีครับไม่รีบไม่รีบเกมนี้เกมชิลครับผม
ชิว
อ้าวไอ้เหี้ยเผลอกดออกไอ้สัตว์
เกมชิล
มันอยู่อีกประตูนึงเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วแต่มัน
อยากได้โทเทมไฟจังอยากได้
นี่อยากแค่โทเทมอ่ะไปหาโทเทมแบบ
<laughs> ไอ้สัตว์สรรหานะมึง
หาอยู่ หาโทเทมอยู่เนี่ย
รถเหลืองมีวะเออนี่จะแล้วแต่ไม่พอ
ก็ ตรงไหนอ่ะ
ไม่โทเทมธรรมดาโทเทมธรรมดา
เอ้ย
เข้ามาประตูพี่นะ
มันไปแอบอยู่ไหนวะโทเทมไฟ
แรงขึ้น
โทเทมไฟอยู่ไหนวะ
เอาฮะเอาไม่เห็นกูเฉย ไม่รู้ว่ารถเหลืองปะวะ
รถเหลืองไม่มีดูแล้ว
ไม่มีใช่ไหมบนรถเหลืองไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยเจ๊
รถแตกก็ดูแล้วไม่มี
ฝั่งรถเหลืองพี่แคสแล้วนะ พี่หา เก็บเดือนหาแบบ
ฝั่งไหนฝั่งไหนก็ไม่มี ก็ดูทุกฝั่งแล้วนะ
ไปไหน คนอยู่นี่มึงไปไหนก่อน
หากู
ไล่เจไล่เจ
อ๋อ
ใช่คนเดียววะเดี๋ยวกูลองออกไปดูดิ
ไม่น่าใช่ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ ไม่ได้โทเทมอะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าช่างเขาเถอะเขาไล่ผิดคนอยู่ดีอะ
แล้วเราสามคนอะไรเนี่ย
อืมไม่เฮียไม่
ไปละ
ออกแล้วทิว
อันนี้กูต้องออกละ
ออกแล้ว หายแล้ว
เฮ้ย <laughs>
มันไม่ได้ตึงเลย
นะเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย2 ขีดว่ะเจ๊
มันออกได้แล้ว
2 ขีดมาสวยเลย
เชื่อนะ
2 ขีด2 ขีด
วิ่งเหงาจัดเลย
โอ้แต่ว่าเกมแม่งปั่นเร็วจริงแต่ว่าเมื่อกี้เราปั่นช้ามากเลยเพราะเดินเล่นเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ สองขีด
2 ขีด
<laughs> โอ้เพื่อนเอาไปฉายเขียวบอกหลอดไฟแฝกตาหลอดไฟแฝกตามา
มันได้2ไหม
ไปสอง
หมูขั้นหนึ่ง ย้ายไอเทมรูนบาร์บีคิว เด็ดออน เลยแรงล่วงคิวเลยแรงล่วงเลย
อ่ะจริง
ตอนแรกแรงหกอ่ะ
โอ้โห
รอบแรกแรง6
ตั้ง